ตอนนี้ไอ้ติ๊กอยู่ตี้วัดหลวงขุนวิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเจียงใหม่ครับ วัดงามขนาดครับ นั่งรถนะครับ เป๋นรถของจาวบ้านเนาะ ตี้เปิ้นจะปาขึ้นไปตี้วัดหลวงขุนวินนะครับ เหมาไปเนาะ คันนึ่งก็ 600 บาทนะครับ โอ้ย รถเก๋งนี่มาบ่ได้เลยเนอะ
5 กิโลเมตรก่อนถึงวัด หนตางค่อนข้างจะลำบากนะครับ ผ่อเอาเต๊อะครับ แนะนำหื้อเอารถตั๋วเก่ามาจอดไว้ตี้ศูนย์ท่องเที่ยววัดหลวงขุนวินบ้านห้วยหยวก แล้วก็เหมารถของจาวบ้านขึ้นมานะครับ ถึงแม้ว่าบางช่วงจะเป๋นถนนคอนกรีต แต่ว่ามันบ่เรียบเลยครับ ไส้เนี่ยมาค่อนกั๋นหมดอะ และก็คือมันแคบนะครับ รถนี่บ่สามารถสวนกั๋นได้เลย ก็คือต้องจอดแอบหื้อกั๋นไปนะครับ ในที่สุดก็เข้าเขตวัดหลวงขุนวินแล้วครับ ใจ๊เวลาไปเกือบเกิ่งชั่วโมงครับ กับระยะทาง 5 กิโลเมตร
ลงเลยนะครับ ส่งถึงตี๋นขั้นไดขึ้นวัดไปเลยครับ
ถึงแต๊ๆ แล้วครับ วัดหลวงขุนวิน
จุดนี้เป๋นตี้จอดรถนะครับ โอ้ กว้างขนาดเนี่ย แล้วก็ร่มรื่นนะครับ ตอนนี้ติ๊กมาเวลา 4 โมงเนาะ บ่าเดี่ยวนี้ 4 โมงนะครับ ธรรมชาติแบบสุดๆ ครับ
วัดหลวงขุนวินนะครับ เป๋นวัดเก่าแก่ตี้มีอายุกว่า 700 ปี๋ ตั้งอยู่ก๋างป่าตี้ห่างไก๋จากชุมชนนะครับ อยู่ในตำบลดอนเปา อำเภอแม่วาง จังหวัดเจียงใหม่ มาตางเดียวกั๋นกับปางจ๊างแม่วางเลยครับ ตี้หันอยู่นี้เป๋นวิหารไม้แบบล้านนาตี้เก่าแก่แล้วก็งดงามนะครับ ภายในก็มีพระพุทธรูปเนาะ ถัดมาตี้หันอยู่นี้ อันนี้ก็ทำจากไม้ทั้งหลังนะครับ งดงามบ่แพ้กั๋นเลย อันนี้เป๋นหอพระไตรนะครับ
อันนี้คือหอพระไตรนะครับ ก็เหมือนเป๋นห้องสมุดเนาะ มีก้าหนังสือเต็มไปหมดเลย
ภายในหอพระไตรนี้ก็ยังมีพระพุทธรูปไม้แกะสลักตวยครับ ถัดมาจะเป๋นศาลานะครับ อันนี้ก็เป๋นศาลาไม้ตึงหลังเลยเหมือนกั๋นนะครับ ก็จะผ่อโล่งเรียบสะอาดต๋าครับ ส่วนเจดีย์ตี้หันอยู่นี้นะครับ ต๋ามตำนานเล่าว่าเป๋นเจดีย์ตี้บรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าครับ
บรรยากาศในวัดต๋อนนี้ก็คือสงบนะครับ ร่มรื่นเย็นสบายนะครับ บ่มีเสียงคนอู้กั๋น บ่มีเสียงคนเลย
ไปผ่อไฮไลท์ของตี้นี่ตี้คนชอบมาถ่ายรูปกั๋นครับ
โอ้ อันนี้งามแต๊ครับทุกคน งดงามขนาด
อันนี้เป๋นโบสถ์พระนอนนะครับ ภายในจะประดิษฐานพระนอน เป๋นโบสถ์ไม้ทรงล้านนาตี้งดงาม จะหันเถิงศิลปะไม้แกะสลักนะครับ ตี้ตระการต๋าสุดๆ เลยนะครับ จะผ่อตั๊ดใดก็คืองามขนาดเลยครับ
เดี๋ยวเฮาเตียวเข้าไปผ่อตังในของโบสถ์พระนอนนะครับ โอ้ย มีผึ้งมาแป๋งฮังอยู่นี่เนาะ จะเข้าไปได้ก่อ ขอเข้าไปหน่อยเนอะ โอ้ย งามขนาดครับ ตังหลังอ้ายติ๊กนี่ก็คือเป๋นพระนอนนะครับ เป๋นพระนอนตี้เป๋นไม้แกะสลักนะครับ ตึงองค์เลย แล้วก็ตังหลังก็คือเป๋นไม้แกะสลักหมดเลย ตึงฉากหลังตึงหยัง คือไม้ตึงหลังเลยนะครับ
และตี้หันอยู่นี้เป๋นโบสถ์พระยืนนะครับ ประดิษฐานพระยืนปางจงกรมแก้ว สูง 9 เมตร แกะสลักจากต้นจุ่มปี๋ป่าตี้ใหญ่ตี้สุดในโลก เป๋นไม้ใหญ่ตี้ยืนต้นต๋ายครับ จุดตี้งดงามตระการต๋าแหมจุดนึ่งก็เป๋นบันไดพญานาคขนาดใหญ่นะครับ งานปูนปั้นสีขาวตี้สร้างได้อย่างงดงาม ขั้นบันไดก็จะออกแบบหื้อคล้ายกับเกล็ดของพญานาคนะครับ งดงามแต๊ๆ เลยครับ สามารถมาชมความงดงามของวัดหลวงขุนวินได้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเจ๊าจ๋นเถิง 5 โมงแลงครับ บอกได้เลยว่าคลิปตี้ถ่ายมาหื้อผ่อนี้ งามเทียบของแต๊บ่ได้เลยครับ